เดี๋ยวเราจะต้องไปสอนพี่น้องกันละลูกศิษย์ทุกคนมีหลายช่วงอายุสิ่งที่น้องๆต้องทำก็คือใจเย็นมากๆปัญหาจะมาทุกทางเพราะนี่คือ ห้าสิบหกสิบ คนดังนั้นมีสติแล้วก็จำไว้เสมอลูกศิษย์คือคนที่เราต้องดูแลเขาดีที่สุดไปเดี๋ยวไปลุยกันมาจับมือ
ครับ
โอเคพร้อมไหมพร้อมพร้อมพร้อมไหมพร้อมพร้อมพร้อมเลยไปลุยไป
พร้อมครับ พร้อมครับ
ไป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  คิดนะครับอย่าเพิ่งขายของเนี่ยที่อาจารย์พูดเนี่ยเห็นว่าคุณเล่าเรื่องตัวเองก่อนเล่าสิ่งที่ประโยชน์ลูกค้าจะได้ก่อนเราถึงจะไปขายของเรา
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งสำคัญที่เรามาเรียนกันในวันนี้เนาะกับพี่ยุงแล้วก็อาจารย์เจนะคะ
มาแก้คำวิธีการนะครับคลิกมาเอาเส้นนี้เอาเส้นไทม์ไลน์มาวางที่ตรงนี้เดี๋ยวจะมีคนถามผมว่าโปรยุงตัวอักษรอันที่สองหายไปไหนวิธีการคือก็มึงก็เอาเส้นนี้มาวางตรงตัวอักษรมันก็แสดงผล สามสิบนาทีทำผมไลฟ์
เฮ้ยเฮ้ยขอเสียงจากทางบ้านได้ยินหน่อยได้ไหมครับ ถ้ามึงไม่คิดจะเรียน มึงอย่ามานั่งขายอย่างนี้ โลก Online ก็ขายได้หมดแล้วเว้ย
โอ้โห รางวัลรางวัลหน้าตลาดเอาไปเลย ผ่าน
บริษัท e-Touch ภายใต้การดูแลของมหาวิทยาลัยหอการค้านะครับร่วมกับผมโปรดิวเซอร์ยุงนะครับเราได้พัฒนาหลักสูตรหนึ่งขึ้นมาครับเป็นหลักสูตรที่เราจะพัฒนาคนนะครับให้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลแบบเต็มตัวกับหลักสูตรที่มีชื่อว่าปั้นคนเก่งให้เปล่งแสงปั้นคนเป็น influencer ครับ หลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตรของทางมหาลัยเลยดังนั้นนะครับคุณจะต้องเรียนที่มหาวิทยาลัยหอการค้า สี่ วันเต็มๆย้ำ สี่ วันเต็มๆเรียนแบบจับมือทำถ้าทำไม่เป็นไม่ต้องกลับบ้านครับสอนคิดคอนเทนต์สอนถ่ายทำแล้วก็สอนตัดต่อด้วยคอมพิวเตอร์อะไรที่ยูทูบเบอร์เขาทำเป็นคุณจะต้องทำเป็นเหมือนกันในหลักสูตรนี้ครับหลักสูตรที่คิดค้นโดยโปรดิวเซอร์ตัวจริงนะครับผมจะมาปั้นคุณให้เป็นโปรดิวเซอร์ให้คุณมี channel ของตัวเองสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับบอกเลยว่าหลักสูตรนี้คุณจะต้องลงสนามจริงเวิร์กช็อปจริงออกกองถ่ายร่วมกับผมจริงๆและต้องเจอบททดสอบที่คุณต้องผ่านมันไปให้ได้ครับนอกจากผมนะครับโปรดิวเซอร์ตัวจริงที่มาสอนคุณแบบ สี่ วันเต็มๆแล้วครับยังมีเหล่ายูทูบเบอร์คนดังนะครับที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในการนับหนึ่งถึงล้าน subscribe นะครับเพื่อแชร์ประสบการณ์การเป็นยูทูบเบอร์บนโลกโซเชียลให้กับเราด้วยนะครับหลักสูตรนี้เรียนจบไปสามารถนำไปประกอบอาชีพได้เลยครับเพราะนักเรียนที่สอบผ่านทุกคนครับจะได้รับใบ certify รับรองความสามารถจากมหาวิทยาลัยหอการค้าบอกเลยครับเรียนที่นี่จริงจังแน่นอนครับ
มาสุดท้ายท้ายสุดนี้มาผมจะเล่าหนึ่งให้ฟังไดโนเสาร์เนี่ยมันไม่ปรับตัวแล้วมันก็สูญพันธุ์ไปเรียบร้อยแล้วแต่มีสัตว์อยู่นี่นึงครับมันตัวเล็กนิดเดียวแล้วมันก็ปรับตัวเก่งมากมันสามารถเอาตัวรอดจากยุคดึกดำบรรพ์มาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นก็คือแมลงสาบนั่นเองอ่ะลองคิดดูว่าคุณจะเป็นไดโนเสาร์ที่มันสูญพันธุ์หรือจะเป็นแมลงสาบที่มันรอดจนถึงทุกวันนี้ผมอะเอาจริงแล้วคุณน่ะเอาจริงยังครับ